สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องอีทสบายทิพย์นะคะ วันนี้พามาเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วนะคะ แดดเพิ่งจะออกนิดหน่อยเอง เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มฝนตกเยอะค่ะที่ที่นครสวรรค์ แต่ว่าก็ตกไม่นานนะคะ นครสวรรค์ฝนไม่ค่อยตกหนักเป็นเวลานานเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่น้ำเยอะนี่น่าจะมาจากทางเหนือ รอบนอกอะไรประมาณนี้นะคะ ตกค่อนข้างเยอะ แต่ยังไงน้ำก็คงไม่ท่วมหรอกนะคะ ดูจากระดับน้ำแล้วตรงภาสาร ตรงภาสารน้ำขึ้นเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ไม่ถึงกับท่วมแน่นอน เพราะตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างค่ะ ไปกันนะคะบริเวณนี้จะเป็นจุดต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ที่ปิงวังยมน่านมาบรรจบกัน บ้านก็อยู่บริเวณนี้แหละค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ลงมาเท่าไหร่ นี่มีเรือจอดอยู่ค่ะ อันนี้เป็นเรือข้ามฟากไปฝั่งขโน้น หรือว่าจะไปเที่ยวภาสารก็นั่งเรือไปได้ ไม่ไปค่ะ คนเรือถามว่าไปเรือหรือเปล่าจ๊ะ อีทว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ไม่ค่อยกล้าลงเรือเท่าไหร่ ขนาดลูกแม่น้ำนะคะเนี่ย เรือสวยมากค่ะ ค่อนข้างมีลมนะคะ แต่ไม่แรงเท่าไหร่ นี่ อันนี้เป็นดอกหญ้าริมแม่น้ำดอกสีเหลืองสวยๆค่ะ แวะชมไปเรื่อยค่ะ <laughs> น้ำขึ้นมาถึงบันได ขึ้นบันไดแต่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ยังอยู่ในระดับที่ไว้ใจได้ ภาสารก็มีนักท่องเที่ยวมาดูค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวขยายให้ มีคนเดินอยู่บนภาสารนู่นเคยข้ามไปอยู่สองสามหนค่ะ ภาสาร ฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลเจ้าแม่ เห็นไหมคะ บันไดก็ยังเหลืออีกหลายขั้นค่ะ ปีที่แล้วอีก็มาถ่ายประมาณเดือนนี้แหละค่ะ น้ำบริเวณบันไดนี้ท่วมหมดเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยท่วมหมดเลย แต่ปีนี้ยังเหลืออีกหลายขั้นค่ะ บรรยากาศค่อนข้างดีค่ะ มีปลาด้วยแต่ตายแล้ว หัวกับตัวแยกกันเลยค่ะ ตัวอะไรมากัดก็ไม่รู้ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันค่ะ ไม่รู้เป็นเจ้าตัวที่กำลังกินน้ำแมบๆอยู่นั่นอยู่หรือเปล่า ได้ยินเสียงเรือมาแต่ไกลเลยค่ะ ลมเย็นดีจังเลยนะคะ มีคนมาปล่อยปลาด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดจำลอง อันนี้ก็จะเป็นสะพานเดชา สำนักงานเทศบาล อุทยานสวรรค์ แล้วก็จะมีป้ายปากน้ำโพอยู่ตรงนี้ค่ะ มีคนมาปล่อยปลาด้วยนะคะ ถ้าฝนข้างเหนือตกมากๆ ตรงนี้ก็คงจะขึ้นอีกบ้างนะคะ แต่น่าจะเป็นปลายฝนแล้วตอนนี้ ยังไงก็คงไม่ท่วมนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าน้ำขึ้นยังไงเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ